เธอผ่าตัดเคสทาเทกาวะอันนะ
อย่าตัดสินเอาเองสิคะ แต่ว่าจะผ่าตัดเนี่ย มีผู้บริจาคแล้วเหรอ
เปล่ายังไม่มี โรคกล้ามเนื้อหัวใจขยายทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแอหัวใจโตทำให้เลือดคั่งระหว่างห้องของหัวใจ และเพราะอายุน้อยอาการก็เลยรุนแรงขึ้นแถมมีโรคแทรกซ้อนทั้งลิ้นหัวใจรั่วแล้วก็หลอดเลือดหัวใจตีบ ไม่มีวิธีอื่นนอกจากปลูกถ่ายหัวใจแล้ว ฉันเองก็เห็นด้วยกับโออิชิคุงเจ้าของไข้ แต่ถ้าดูจากอาการของคนไข้แล้วจะรอให้จนกว่าจะมีผู้บริจาคหัวใจก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะ
หรือว่า คุณคิดจะใช้หัวใจเทียม
ช่วยไม่ได้เราต้องช่วยคนไข้ ว่าแต่ชิโนยามะ
อ๋อ
อย่าจ้องมากได้ไหม
เอ้ย
ฉันก็อายเป็นเหมือนกันนะ
อ๋ออ๋ออายเป็นด้วย <laughs> อ๋ออ๋อครับ นี่ อยู่โรงพยาบาลซาวะแล้ว ได้เรื่องพวกองค์กรนั้นบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้เลยผอ.ซาวะเองพอถามเรื่ององค์กรทีไรก็จะทำปากหนักทุกทีละ
รู้สึกเหมือนปิดบังอะไรอยู่เลยตะแก่นั่นน่ะ
อาจจะอย่างนั้น
อย่าเพิ่งใจร้อนล่ะ
คุณทาเคกาวะคะวัดไข้หน่อยนะคะ
ไม่วัด ฉันอยากจะดื่มน้ำส้มอะ
หุยไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวจะทำการตรวจแล้วนะคะ
ไปซื้อมาทีสิ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ งั้นฉันจะกินขนมละ
คุณอันนะ
ฉันไม่อยากได้
อันนะ
เดี๋ยวฉันจะไปจัดให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอามันไปทิ้งซะ
เอ๋
เอ๊ะ ทำไมล่ะ ดอกไม้เนี่ยอันนาชอบมากไม่ใช่เหรอจ๊ะ
หนูเกลียดมัน หนูเกลียดดอกไม้ที่พี่เอามา
อันนะ
ดอกหูนะ
เฮ้ยเป็นไรไหมคะ อ๋อคุณเร ไปจัดดอกไม้เถอะจ้ะค่ะ ฉันรับช่วงรักษาต่อจากหมอโออิชิ คาซึกาโนะสวัสดีค่ะ
ดอกไม้นั่นฉันบอกว่าไม่ชอบไงล่ะ
คงเหนื่อยมากสินะถึงได้อารมณ์เสียอยู่ตลอดเลย
ว่าไงนะหาว่าฉันเป็นคนผิดเหรอหนูไม่ชอบหมอคนนี้นะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย
อย่าเอาแต่ใจได้ไหม พี่นะ จะไม่ยอมให้เธอตายเด็ดขาดเลย เธอจะต้องกลับมาเหมือนเดิมให้ได้
ไม่ต้องมาโกหกเลย หนูจะวิ่งได้อีกครั้งเหรอ อย่ามาโกหกเลย
หมอคะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง ฉันจะบริจาคหัวใจค่ะ
เอ๊ะ คุณเข้าใจหรือเปล่า ความหมายที่คุณพูดมาน่ะ
เพื่อช่วยน้องของฉัน เพื่อให้เธอวิ่งได้อีกครั้ง ฉันยอมค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอคะ พวกคุณน่ะ
ที่อันนากลายเป็นเด็กเจ้าอารมณ์แบบนี้ เป็นเพราะฉันเองล่ะค่ะ
หมายความว่ายังไงคะ
เมื่อ2 ปีก่อน ตั้งแต่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ อันนาก็หมดหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ